นี่มาเจอแม่ค้าแล้วครับผม เอฟ ซี เอฟ ซี นะครับผม กับน้ำลำไยนะครับทุกคน พิกัด วัดศรีวารีน้อยนะครับผมสมุทรปราการงาน แม่ค้าจะขายจนถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ
สิบเอ็ดค่ะ
วันที่สิบเอ็ดนะครับทุกคนแวะมาอุดหนุนแม่ค้าได้เลยนะครับผมปกติขายที่ไหนนะครับ
กาค่ะที่ตลาดมาร์เก็ตแลนด์ค่ะ
ตลาดมาร์เก็ตแลนด์นะครับผมอยู่ลาดกระบังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่นะครับผม มาอุดหนุนนะครับผมขอบคุณมากครับ เจอตัวจริงแล้วนะครับผมตามมาอุดหนุนเลยนะครับเนี่ย ขอบคุณมากนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ นี่
แต่ก่อนอ้าวดอกไม้ธูปธูปเทียนดอกไม้อยู่ด้านในนะเออพิมพ์สมยศ อ่าพิมพ์สมยศเอี่ยมสะอาดมาตะกี้บอกแหม
เชฟญี่ปุ่น
เชียร์แต่ แท่งทองนะเชียร์แต่ รางวัลการกุศลทีดอกไม้ไม่เห็นพูดชมมาเลยนะเออตะกี้ผมก็ไม่ทันดูเห็นว่าใส่สีแดงๆขายทอง
ลายหน้านะ เด็กๆชอบเลยเด็กๆเด็กๆชอบไหม
ธูปเทียนทองอยู่ด้านนี้นะแต่ความจริงแล้วด้านโน้นนะเออด้านนี้ก็ดีเหมือนกันมองหน้าเห็นคนมานะใครๆแล้วก็ชอบมาลานบุญวัดศรีวารีน้อยเป็นลานที่กว้างขวางโอ้โถ
หอมไหม ดูดูดู
มาแล้วอากาศสบาย
ช็อกโกแลตนะ
นะเออไปที่ไหนสบายเราก็ไปที่นั่นนะเออที่ไหนไปแล้วมันอึดอัดไม่คนมาก็มีที่จอด
ครับ กลับมานี่ ยี่สิบห้าบาท
ปีนี้เราขยายลานจอดรถนะอยู่ที่หน้าหน้าวัดไปทางโน้นนะนะเออข้ามคลองไปถึงประตูวัดนะอยู่กลางเลยก็คงจะติดใจ
ของชอบเด็กๆเลย พิกัด อ่าวัดวาศรีวารีน้อยนะผม
หลายหลายสิบคันอยู่นะก็ก็ทางทาง
จังหวัดสมุทรปราการ
ทางทางฝั่งหมู่ห้านะอาจจะผู้ใหญ่ขาวนะเออผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทวีหรือเปล่าเออเออทวีผู้ใหญ่ทวีก็จำปีคนอาจารย์ของหมู่ห้าตำบลศีรษะจระเข้น้อยมาไม่ไหวไปไม่ติดนะเรียกใครได้ อ่ะขอเชิญแวะมาช่วยกันอุดหนุนอ่าทอง แท่งทองแท่งทองนะอ่าแท่งเล็กก็สองร้อยแท่งกลางก็ห้าร้อยนะเออขอเชิญมาจับจองเป็นเจ้าของขอให้เราได้มีสิทธิ์มีส่วนนะเป็นเจ้าขององค์พระไปกราบทีนึงเราก็ได้บุญกราบสองทีเราก็ได้บุญสองทีกราบสามทีก็ได้บุญสามทีนะเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญมาจับจองเป็นแท่งทองซะก่อนเย็นก็ได้สบายเดี๋ยวตอน
เอาเถอะเอา ร้อนนะ เอาดีใจไหม หันหน้ามานี่ดิ
ค่ำๆก็รู้สึกว่าจะมีสาธุชนมากันเยอะนะรถก็จะแน่นเดี๋ยววันนี้ไหว้เจ้าแล้ววันนี้ก็พระชน
แซ่บ อย่างละไม้
ตำบลศีรษะจระเข้ใหญ่นะเพราะนั้นเรา
ไข่นึ่งไข่ปิ้ง
ในฐานะที่เป็น
ว้าว
คนดีทั้งหลายตำบลใกล้เคียงตำบลเทศน้อยเทศใหญ่
บ่อย ไม่ต้องราดครับ
นะน้องเคยเราก็มาช่วยกันตลอดนะเออวัดศรีไม่มีนะมีหลายตำบลมาช่วยกันเทศน้อยก็มานะ
พร้อมทาน นี่ครับ
เยอะเลยนะ
ไข่ย่าง
เราโบสถ์ที่เราก็ วันนี้เอา ถวายสังฆทานกันเยอะนะเออเดี๋ยวเราเออพระคุณพระทานถึงจะสร้างนะอาจารย์การให้ก่อน
ไข่ปิ้งไม้ละยี่สิบบาททุกคน ครับ อันนี้เป็นไข่ไข่หนึ่งเนี่ยเป็นอะไร
เจริญทอง
ใช่อะไรนะ
เหลือน้อย เออพ่อก็เจ็บนะเปิดหน้าผากเออเปิดตรงนะเออหลวงพ่อก็ต้องเออ ให้เป็น
แซ่บ มาเที่ยวได้นะผมกับ งานที่วัดศรีวารีน้อยนะผม
โควิดสิบเก้าแล้วยังมีไข้เลือดออกที่มันจะมา
งานจะมีตั้งแต่วันที่เก้านะครับผม จนถึงวันที่เท่าไหร่วะ สิบ
ปัญญาเกิดจากความคิด ปัญญาปัญญาเกิดจากการภาวนาภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดจากการภาวนา สัพเพสัตตา นา สุขี เงินทองข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนับแต่การให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรบริการตนเป็น
จิ้มเลย
การมาทั้งหลายขอให้มีสุขภาพใจดีแข็งแรงทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวดาขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิดขออวยพรเป็นของขวัญวันปีใหม่ประสบในสมในปรารถนาเจริญพระในธรรมะ
ไปครับเดี๋ยวพาไปเที่ยวงานต่อผมไปกันเลย
เครื่องซักผ้า
หมูไก่
วันที่ มี
เป็นไข่ปิ้งนะลูก
อันนี้ยังไม่หมดนะครับนำส่วน
ส้มตำตำทะเลตำปลานะทุกคน
ร้อยบอกว่า เดี๋ยว
แซ่บ
ตั้งไม่หมดมันเยอะมาก
กล้วยกล้วยแผ่นกล้วยทอด
เลยนะ นี่นะ
ไก่หมูทอดหมูทอดหมูกรอบหมูกรอบ
พี่ป้าน้าทั้งหลาย
แคบหมูทอดใหม่ๆเลยนะผม
เข้าสู่บริเวณ วัดศรีวารีน้อยนะครับบรรยากาศเริ่มเย็นลมพัดเย็นสบาย
อันนี้เป็น
ร้อน นะปีนี้อากาศร้อนรุนแรงมาก
อันนี้เป็น
อยู่ในที่
ลูกลูกชิ้นทอดระเบิดนะครับ
สุขภาพใจสุขภาพจิตก็จะดีขึ้นแต่เวลานี้ถือว่าสบายใจ
ลูกชิ้นทอดระเบิดน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับทุกคน
แต่เราก็ปรารถนานะครับ
ก็
ผู้ที่สูงอายุ เราอายุเยอะ
มันฝรั่งทอด
ความร้อนเยอะๆที่ นะเดี๋ยวสุขภาพ ไม่สบายขึ้นมาก็จะเดือดร้อน เวลาเริ่ม
ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมหวาน
เหมาะสมเลยนะพาครอบครัว
ขนมหวานปังเวอร์นะครับผมแล้วก็
พาสมาชิก
ขนม
ในบ้านของท่านไปวัดศรีครับ
ขนมถ้วยถ้วยละเท่าไหร่ครับยี่สิบบาทอ๋อ
ทำบุญไหว้พระ แล้วจิตใจสบาย
เค้กไปอ๋อเป็นเค้กหน้านิ่มนะครับเนี่ย
ตรงเข้ามาทางในเลี้ยวซ้ายตรงไปเลย
เค้กหน้านิ่มนะทุกคน
ไปนมัสการปิดทอง
ชิ้นละยี่สิบบาทแล้วก็นี่ก็ยี่สิบห้าบาทนี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
หลวงพ่อเสือ หลวงพ่อหมอ นะ
อะไรนะ
ก็ไปขอพรจากท่านนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
เฮพอน อ๋อ ก็นี่เป็นปังเวอร์
เสร็จแล้วก็ทยอยกันมานะครับ
อ่า สี่แถมหนึ่งนะครับเนี่ย
ยก ของแจก
โอ้ขอบคุณมากนะผม
ไอ้ไข่วัดศรีวารีน้อย
อันนี้ไข่เต่าราชาไข่เต่านะครับไข่เต่าไข่เต่าทอดร้อนๆเลยนะครับ
มอบความเป็นสิริมงคลมีโชคมีลาภใส่ตู้บริจาคนะครับ
ทำสดๆร้อนๆ
ถ้าใส่ตู้น้องมาทำบุญไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์นะครับแล้วไอ้ไข่ มาตามพระอาจารย์ท่านก็จะ เปิดหน้าผาก มอบความเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่าน
อันนี้เป็น
และครอบครัวนะครับก็ขอบคุณนะครับ
จ๊อบน่าจะเป็น จ๊อปูนะครับผม
มี
จ๊อปูจ๊อป
พี่ ท่านผู้มีเกียรติผู้หลักผู้ใหญ่เยอะนะ
ู ไม้ละห้าสิบบาทเลยนะครับผม
ที่มา ช่วยประชาสัมพันธ์ในตรงนี้บอกกล่าวสิ่งดีให้พี่น้องได้รับทราบผมก็จะไปบางส่วนของวันนี้เพราะว่า
นี่เป็นขนมหวานอุ้ย น่าทานมากขนมผลไม้
มีพระครูปลัดสุวัฒนกวีกุลและพี่กำนันสุพลบอกเราไว้นะครับผม
อ๋อนี่เป็นโดนัทนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าขนมอะไรครับเนี่ย
ว่าอยากให้มาช่วยกันพูดตรงนี้
อ๋อขนมชุบนะ อ๋อลูกชุบชาววัง
ก็จะได้ไม่เหนื่อยทำไม่ได้ให้คนก็หมุนเวียนปรับเปลี่ยนกันไป
ครับผม
นะฮะผมก็
อ๋อเป็นรูปผลไม้สวยสวยน่าทานมากเลยทุกคน
มา ใช้เวลาน้อยนิดนะช่วยๆกันตรงนี้
นี่อ๋อครับ
นะครับ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มันขาดตกบกพร่องยังไงก็
นี่อันนี้ก็เป็นมะละกอ
ต้องกราบขออภัย นะเพราะผมจะอยู่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตเป็นส่วนใหญ่
ไม่ครับ อ๋อ
ขอบคุณนะ
ครับผม
ข้างหลังเลยฮะข้างหลังเลยนิดนิดเลย
ได้ได้อันนี้ก็ให้ให้ลูกค้ามาอุดหนุนป้าได้นะผม
วันเสาร์พระดุสิต แม่ปูที่มีขนาด
ป้าขายทุกวันใช่ไหมอยู่ที่เนี่ย
นะพี่น้องชาว บางเสาธงสมุทรปราการชอบมากเลย เข้ามาก่อนนะลูกเออมา
อ๋อ
ทำบุญกันมาวัด
ครับผมลูกชุบจะอยู่ตรง
เออมีลูกชายก็มีแม่
ด้านโซนด้านหน้าทางเข้าเลยนะครับเนาะ
เรือนะครับแล้วถ้าตรุษจีนไม่มีหลายขนาดนะ
อยู่โซน
ชุดใหญ่องค์ใหญ่ก็มีตั้งแต่หนึ่งพันห้าร้อย สองร้อยบาทเขียนชื่อนามสกุล
อ๋อ หน้า
ที่แท่งทองนะฮะ
อ๋อหน้าทางเข้าขวามือเลยนะครับผม
แล้วเดี๋ยวก็อนุโมทนา นะครับเพราะเรา
พระศิวลีนี่ร้านลูกชุบนะผมป้าปกติป้าจะอยู่ข้างข้างในปีนี้จะอยู่ข้างนอกนะ
ได้สร้างบุญ โดยการหล่อพระ มันเป็นบุญใหญ่กุศลมหาศาล
อันนี้ทำมาจากบ้านใช่ไหมครับหรือว่ามาทำที่นี่อ๋อ
เขียนเขียนชื่อนะลูก
จะมีหลายอย่างนะทุกคน
นั่งเลยครับนั่งเลยครับนั่งเลย
อันนี้มีพริก อืม
เชิญนั่งเลยครับ
นี่มะเขือใช่ไหมครับเนี่ย
เขียนชื่อเขียนชื่อนามสกุลให้ตัวเอง
อ๋อมะละ
นะครับเพราะว่าทองที่ท่านทำอยู่เนี่ย
อ๋อ ครับผม
เดี๋ยวจะเป็นดอกรักในวันที่สิบเอ็ด
องุ่นครับเออ
เป็นบุญใหญ่
ครับผม
กุศลมหาศาลในการสร้างพระไม่มีแล้ว
สวยเลยเห็นไหมนะ นี่เป็นชมพู่นะครับ
นอกจากการสร้างพระ นะหลวงพ่อสมหวัง
มะยมก็มีนะผมนี่ฝากอีกหนึ่งร้านนะผมกับร้านนี้นะครับ
เราก็จะสมหวังที่เราไม่ปรารถนา เราอยากจะได้อะไร
ต่อไปเป็นร้าน
เราจะสมหวังเพราะเราชอบหลวงพ่อสมหวังกับมือ
อ่า ขนมจีบขนมจีบห้าบาทมีแฮมสาหร่าย
นะครับ มี เขียนชื่อนามสกุล
แล้วก็หมูปูอัดนะครับผมแล้วก็หมึกนะครับทุกคน
แล้วก็อธิษฐานให้ดีแล้วก็ใส่ตู้
โอ้นึ่งกันเออเป็นต้มกันเป็นเป็นต้มนะ
นะ นี่นะครับ ครอบครัวลูกหลานเลี้ยงง่าย ไม่ งอแงไม่รบกวนพ่อแม่
ห้าบาทห้าบาทนี่อย่างนี้เลย
สิ่งที่ดีๆให้เข้ามาในครอบครัว
อ่าเวลาต่อไปนะทุกคน
เป็นบุญใหญ่ ในการ สร้างหลวงพ่อโสธร
โอ้เยอะจัด
พี่น้องชาวจังหวัดได้รับทราบขอบพระคุณนะขอบคุณนะ
นี่เป็นโซนหน้าๆเลยนะทุกคน
ชมเข้าไปภายในครับท่านเดินทางมาถึงยังวัดศรีวารีน้อย
นี่ ทุกทุกงานนี้ต้องมีร้านนี้นะผม
นะ เริ่มต้นเดินทางไปนมัสการปิดทองหลวงพ่อเสือ หลวงพ่อหอ
ถังหูลู่
นะ
ของชอบเด็กๆนะครับผมถังหูลู่แล้วก็ขนม
แล้วก็ออกมาด้านนอกตรงนี้ลมเย็นสบายเลย
นะครับทุกคน
อากาศอย่างนี้แจ๋วเลยครับด้านนอก
ถังหูลู่ไม้ละสามสิบบาทนะทุกคน
ผมชอบเดินเข้ามาหน้าพักมาเป็นสรรสิ่งดีๆให้เราสมหวัง ให้เราสร้างหลวงพ่อโสธรนะครับ
โอ้ นี่เป็นยำลูกชิ้นนะครับเนี่ย ยำลูกชิ้นขายดีจัง อ๋อ ของกินเยอะครับทุกคน
เราได้มาทำบุญกับคุณแม่ แม่นะ ใส่ตู้บริจาคนะครับใส่ตู้บริจาคด้วย
เยอะจัด
ขอจึงอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับแล้วรับประทานนะไม่แจกให้ใคร นะความเป็นสิริมงคล
นี่เป็นอะไร
นะต่อครอบครัวเราใส่ให้
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือ
เยอะนะครับ เออพี่น้องบอกโอ้โหขออะไรก็ได้ นะขอบคุณครับขอบคุณนะเชิญครับเชิญเลย
นี่เป็นเนื้อเนื้อโคขุน
นะที่ก็มีบารมีสิ่งที่เป็นมงคลเยอะนะครับการเชิญด้านนู้นขอบคุณครับ
อันนี้เป็นกะเพรากะเพรานะครับทุกคน
นะ วันอาทิตย์นะพิธีการใหญ่มากเลยวันที่สิบเอ็ดเนี่ย
กะเพรายี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทเลยนะครับผม
ตั้งแต่บ่ายเป็นต้นไปเนี่ยจะมีการแห่มังกรสิงโต
หมึกย่างหมึกย่าง
แล้วก็มีการรำ
หมึกย่างหมึกตัวใหญ่เลยนะครับ
พิธีการนี้ยิ่งใหญ่มากตั้งแต่บ่ายเป็นต้นไป
ไม้ละยี่สิบบาทนะครับทุกคน
นะกลางคืนจะมีคอนเสิร์ตของบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์
นี่เป็น
โดยมหาทวีชัย
ลูกชิ้นหม้อไฟ
ท่านเป็นลูกศิษย์ของเจ้าประคุณนะมาสร้างบุญทุกปีเลย
ทอดสดๆร้อนๆเลยลูกชิ้น
โอ้ รวยอยู่แล้วก็ยิ่งรวยขึ้นอีก
ไม้ละห้าบาทห้าบาททางร้านเลย
ก็จะเป็นคนมีเมตตาและก็ใจดีด้วยนะฮะทวีชัยบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์
ทางร้านก็จะมีขนมจีน บุฟเฟ่ผักด้วยนะทุกคน
เดี๋ยววันที่สิบเอ็ดนะพิธีการประกาศบ่ายเราเริ่มเลยนะครับขอบคุณมากครับ
บุฟเฟ่บุฟเฟ่ โอ
แล้วก็
้ นี่เป็นผัดไทย
มีแต่คนใจดีมาวัดศรีสมุทร ปลื้มเลยสบายใจ
ไทยกระทะยักษ์
เออ
เฮ้ยหอยทอดหอยทอด
เออท่านผู้ใหญ่บ้านใจดี
พูดผิด
มีท่านผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เยอะ
คนรออื้อเลยทุกคน
ใจดีเลยขอบคุณครับขอบคุณตรงมาที่นี่นะตรงนี้มีแต่สิ่งดีๆความเป็นมงคลกับพี่น้อง
เจ๊ออยปากแดงหอยทอดผัดไทย
นะครับเชิญได้เลย
เดี๋ยวเรากลับมาครับทุกคน
จะทำบุญแบกรับด้วยกันนะครับ
นี่เป็น
ทองแท่งใหญ่แท่งเล็กขนาด ใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็ก
อ่ากระเพาะปลาหม้อยักษ์
เดี๋ยวสร้างพระด้วยกัน
อู้ดูดิ
สร้างพระด้วยกันเขียนชื่อที่อยู่นะ
น่ากินมาก กระเพาะปลาหม้อยักษ์นะครับผม
อนุโมทนาสาธุเขียนชื่อที่อยู่ก่อน นะ แล้วก็ท่านที่บริจาคก็สาธุนะขอให้หนู ทำงานทำการเจริญรุ่งเรืองได้รับเงินเดือนเยอะๆไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีชัยนะลูกนะ
โอ้อันนี้เป็น หอยทอดกระทะยักษ์เอ้ยกระทะร้อน
เออครับขอบพระคุณมากครับ
หอยทอดกระทะร้อนเลยทุกคน
เอาครับเดี๋ยวผมทานน้ำเสร็จเดี๋ยว
มาเที่ยวงานกันได้เลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวต่อที่ ครูบาอาจารย์เขาบ้างนะ
หอยทอดสูตรเด็ดสูตรเด็ด
เออขอเป็น ลูกน้องก็เดินตามครูบาอาจารย์เพราะว่า
กล่อง นี่ทะเลร้อนๆเลยกล่องเท่าไหร่ครับ
จุดนี้ก็คือครู นะไปไหนมาไหนไม่จะพ้น
กล่องละห้าสิบบาทเลยนะทุกคนร้อนๆเลยนะครับผมดู
เชิญอาจารย์ครับ
นี่ อร่อยอร่อย โอ้อันนี้เป็นไก่ย่าง ไก่ย่างไก่ย่างนี่ดู ไก่ย่างไก่ย่างสาขาสอง โชว์ อันนี้เป็นไส้กรอกหมู ไส้กรอกหมูไส้กรอกหมูนะครับทุกคนยี่สิบห้าบาท นี่ก็เป็นสลูปี้ นี่เป็นลูกชิ้นลูกชิ้นนะครับทุกคน ไม้ใหญ่ๆอย่างนี้ล่ะโอ้ไม้ใหญ่ห้าสิบบาทเลยนะครับ <laughs> แวะมาอุดหนุนได้เลยนะผมย่างร้อนๆเลยนี่อร่อยอร่อยน้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับนี่ดูน้ำจิ้มก่อนพริกเป็นเม็ดๆเลย นี่ไปขอบคุณมากครับผม อืม อืม โอ้เยอะจัดครับทุกคน เอาครับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับทุกคน นี่ก็เป็นหมูกรอบ นะครับ หมูกรอบหมูกรอบแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
มาพูดมาคุย บอกกล่าว การกุศลงานบุญต่างๆนะสิ่งดีๆงามๆวัดศรีวารีน้อยนะครับเชิญครับพี่น้องเดินทางมาถึงแล้วนะ คือการสร้างพระ
เค้กหน้านิ่ม
ไม่มีบุญไหนที่จะ
อ๋อผลไม้ปั่นผลไม้ปั่น
มากมาย ทางต่างๆนะครับ
แก้วละสามสิบห้าบาท
มาในการ ก็มี
นี่ หยิบ หยิบหยิบให้เต็มแก้วใช่ไหมครับเนี่ย
ตอนกลางคืนท่านก็จะ
ว้าว
มอบศิลปินในค่ายมา
เมนู
คอนเสิร์ตท็อปไลน์ไดมอนด์
สุดฮิตเหมือนกัน
วันสุดท้ายหลังจากหล่อพระแล้วก็คอยชมคอนเสิร์ตได้
นี่
บอกกล่าวให้พี่น้อง
อันนี้เป็นขวด
ได้รับทราบเชิญครับเชิญได้เลย
ขวดละ ขวดละยี่สิบบาท
นะท่านที่เดินทาง กันมา มากมาย
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทกันหมดเลย
ภายในวัดศรีวารีน้อยสำเร็จเสร็จสิ้น สมหวังต เพราะเรามาสร้างพระหลวงพ่อทอง่คำ
นี มาเจอแม่ค้าแล้วครับผม
สมหวังทุกอย่าง
เอฟ ซี เอฟ ซี นะครับผม
นะ
กับน้ำลำไยนะครับทุกคน
ทุกคนนะพี่น้องครับ
พิกัด
ได้เลย
วัดศรีวารีน้อยนะครับผมสมุทรปราการงาน
เออ ก็เดินทาง
แม่ค้าจะขายจนถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ
นะครับก็
วันที่สิบเอ็ดนะครับทุกคนแวะมาอุดหนุนแม่ค้าได้เลยนะครับผมปกติขายที่ไหนนะครับ
กาขายที่ตลาดมาร์เก็ตแลนด์ค่ะ
ตลาดมาร์เก็ตแลนด์นะครับผมอยู่ลาดกระบังใช่ไหมนี่นะครับผม มาอุดหนุนนะครับผมขอบคุณมากครับ เจอตัวจริงแล้วนะครับผมตามมาอุดหนุนเลยนะครับเนี่ย ขอบคุณมากนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ นี่เป็น
มาจากต่างที่ใกล้ต่างไกล
อ่า
นะมาด้วยความมุ่งมั่น
อ่าขนมจีบขนมจีบ
จะมาทำบุญ
ชิ้นละหกบาทชิ้นละหกบาทนะครับผม
เชิญครับเชิญได้เลย ขอบคุณครับขอบพระคุณผู้มีน้ำใจ
เจ็ดชิ้น ชิ้นละหกบาทนะครับผม
ทุกท่านทุกคน
นี่เป็นลูกชิ้นลูกชิ้นเด้อลูกชิ้น
เดินตรงเข้าไปครับ ดอกไม้ธูปเทียนจะอยู่ภายใน
ลูกชิ้นลูกชิ้น
บางทีบางท่านมองด้านที่ได้ เดินทาง
โอ้น่าทานมาก
สถานที่ใกล้ทั้งไกล นะแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับเมื่อมาทำบุญที่วัดศรีวารีน้อยนะครับอนุโมทนาสาธุทุกท่านทุกคน
ซูชิ หยิบได้เลยครับเนี่ย
ขอบคุณครับเลยนะอยู่ทางด้านนี้เลี้ยวซ้ายไปก่อนเดี๋ยวท่านจะมองเห็นว่าอ่าคณะกรรมการเราได้ทำ
อ่า